นึกถึงภาพครอบครัวที่อบอุ่นจนแทบทำให้หัวใจคุณเต้นแรงขึ้นมาได้เลย นี่คือเรื่องราวของฮาน่า-ฮิวโก้ที่ฉลองวันเกิดครบ สิบห้า ปีของลูกชายคนโต น้องฮาเปอร์ ยังเต็มไปด้วยความรักและความผูกพันจากสมาชิกครอบครัวจักรพงษ์ทุกคน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอบอุ่น ที่อาจทำให้คุณอยากรู้ต่อไปว่าเหตุใดการเฉลิมฉลองแบบนี้จึงน่าดึงดูดใจนัก มาเริ่มกันที่บรรยากาศที่อบอุ่นหัวใจกันเลยคุณแม่สวยงามอย่างฮาน่าทัศนวลัย และคุณพ่อที่ดูเท่และมีไหวพริบ ในฐานะศิลปินอย่างฮิวโก้ จุลจักรจักรพงษ์ได้จัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดสำหรับลูกชายคนโตน้องฮาเปอร์ ทัศนจักรจักรพงษ์ซึ่งในปีนี้เขากำลังจะอายุครบ สิบห้า ปีพอดี อายุที่ถือเป็นวัยรุ่นตอนต้นที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความฝันใหม่ๆ แต่ที่นี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งน่าสนใจมากขึ้น การฉลองวันเกิดครั้งนี้ไม่ได้หรูหราแพรวๆแต่กลับเรียบง่าย และเต็มไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์จากครอบครัวโดยมีบุคคลสำคัญสำคัญมาร่วมเฟรมภาพอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นท่านปู่และท่านย่า หม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์รวมถึงน้องชายตัวน้อยอย่างน้องฮันเตอร์ ปารุสจักรพงษ์ที่มาร่วมแบ่งปันความสุขในวันสำคัญของพี่ชายคนโตลองนึกภาพดูสิว่าการมีครอบครัวมารวมตัวกันแบบนี้จะทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นได้ขนาดไหนเหมือนกับการรวบรวมความทรงจำดีๆจากอดีตและสร้างใหม่ให้ กับอนาคต และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป ความอบอุ่นนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในงานเฉลิมฉลองจริงๆเท่านั้นแต่ยังถูกบันทึกและแบ่งปันผ่านโซเชียลมีเดียอย่างน่ารักเมื่อท่านย่าหม่อมราชวงศ์นริศราได้โพสต์รูปภาพแห่งความสุขนั้น พร้อมข้อความอวยพรหลานชายที่แสดงถึงความผูกพันลึกซึ้งและความปีติยินดีจากใจจริงว่า Harper's Birthday Dinner How Time Flies Lovely Family Evening มื้อค่ำวันเกิดของฮาร์เปอร์เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ เป็นค่ำคืนของครอบครัวที่น่ารัก ถ้าคุณเป็นคนรักครอบครัวลองคิดดูสิว่าการแบ่งปันโมเล็กๆน้อย หาแบบนี้จะช่วยเสริมสร้างสายสัมพันธ์ได้อย่างไรบ้าง นับเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนถึงความรักและความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งของครอบครัวจักรพงษ์ซึ่งถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกับสายใยที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกันอย่างแนบแน่น ตอนนี้มาลองเจาะลึกเรื่องราวราชสกุลจักรพงษ์กันหน่อย เพื่อให้ทุกคนที่เพิ่งรู้จักเรื่องนี้เข้าใจง่ายขึ้น จริงๆแล้ว ราชสกุลนี้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยที่ยาวนานและน้องฮาเปอร์ในวัย สิบห้า ปีก็คือทายาทรุ่นที่ ห้า ตามสายเลือดนี้เลยทีเดียวนี่ไม่ใช่แค่การสืบทอดชื่อแต่ยังเป็นการถ่ายทอดค่านิยม และความรักที่คงอยู่ตลอดกาล เพื่อให้ชัดเจนขึ้น เรามาดูโครงสร้างสายเลือดกันแบบละเอียดยิบดี ต้นราชสกุล สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เจ้าฟ้าจักรพูนภูล กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ พระราชโอรสในรัชกาลที่ ห้า ท่านเป็นหลักฐานสำคัญของราชสกุลนี้ และเป็นตัวอย่างของความภักดีต่อราชวงศ์ไทย ชั้นลูก พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลสพงศ์รุ่นต่อมาที่ช่วยสืบทอดสายเลือดนี้ต่อ ชั้นหลาน หม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์ท่านย่าของน้องฮาเปอร์ ท่านคือจุดเชื่อมโยงระหว่างรุ่นเก่าและใหม่ ชั้นเหลน ฮิวโก้ จุลจักรจักรพงษ์และภูวสวัสดิ์จักรพงษ์รุ่นพ่อแม่ที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์และความรักครอบครัว ชั้นลือ ฮาเปอร์ ทัศนะจากจักรพงษ์และฮันเตอร์ ปารุสจักรพงษ์รุ่นลูกๆที่เป็นอนาคตของราชสกุลนี้ ที่นี่คือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งเล็กน้อยได้ ในยุคสมัยที่โลกหมุนเร็วและเทคโนโลยีครองทุกอย่างการสืบทอดสายราชสกุล และขนบธรรมเนียมแบบดั้งเดิมยังคงจำเป็นหรือไม่ บางคนอาจเห็นว่ามันช่วยรักษาความภาคภูมิใจในรากเหง้า แต่บางคนอาจคิดว่ามันเป็นการจำกัดเสรีภาพในชีวิตสมัยใหม่ คุณคิดอย่างไร การฉลองวันเกิดแบบครอบครัวใหญ่ๆ แบบนี้ยังคงมีความหมายในปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่า ในที่สุดการฉลองวันเกิดครบ สิบห้า ปีของน้องฮาเปอร์ก็ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาของความสุขครอบครัวแต่ยังเป็นตัวอย่างที่งดงามของการสืบทอดสายใยรักจากรุ่นสู่รุ่นอย่างแท้จริง เหมือนกับการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ ให้เห็นว่าแม้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วความรักครอบครัวก็ยังเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันได้ ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว คุณเห็นด้วยกับการรักษาขนบธรรมเนียมราชสกุลแบบนี้หรือไม่ หรือคิดว่ามันควรปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับยุคใหม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิใครจะรู้บางทีมุมมองของคุณอาจจุดประกายไอเดียใหม่ ให้กับผู้อื่นได้เลย